นี่คือโครงด้านรอบๆเลยนะเนี่ย ตื้อฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำดูฝั่งนี้ก่อนนี่อันนี้คือฝั่งด้านหน้าประตูห้อง ก็จะมีโครงแบบเนี้ย เนี่ยโบทใส่โครงมันต้องมองแบบนี้เว้ย เนี่ยช่องตรงเนี้ย โบทจะทำเป็น แบบว่าข้างในอ่ะเป็นกล่องขึ้นไปแบบหาอะไรมันเป็นแบบดีวะ เนี่ยสมมติว่า ไอ้นี่แล้วกัน อ่ะตอนเกียร์โบทจะเอาไอ้แบบเนี้ยยาวๆอ่ะยิงเหล็กข้างบนนู้นอ่ะให้มันลงมาแทนลวดตรงเนี้ย แต่เขาทำไม่ได้เหนื่อย จริงๆแล้วต้องทำแบบเนี้ย เนี่ยไม่งั้นมันก็จะไม่แข็งแรงถ้าอันเนี้ยแข็งแรงเนี่ย อันนี้แข็งแรงมากเลย ส่วนอันเนี้ยเหลือแค่ยึดกับเหล็กโครงหลังคาเนี่ย นี่แค่ลวดก็ยังแข็งแรงเลยนะเนี่ย ลวดเส้นเดียวเลย เนี่ยแฮนแทนเนี่ยเขาใส่ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้อันเนี้ยอันสั้นๆอันเนี้ยมองแล้วมันจะงงๆมากว่าแม่งสีเดียวกันหมดเลย เนี่ยแบบเนี้ย ตื้นๆอ่ะ แล้วผมก็จะมีอย่างนี้ขึ้นไปเว้ย แบบเนี้ยขึ้นไปติดฝ้าขึ้นไป ให้มันทิศทางไปแบบเนี้ยจืดไปอยู่ตรงข้างบนตรงนู้นอ่ะ แล้วสองฝั่งด้วยนะด้านนี้ด้วยเนี่ยด้านตรงนี้ด้วยนะ เอาแบบเนี้ยให้มันปื๊ดขนานไปกับไอ้เหล็กตัวเนี้ยเนี่ย ขนาดไปแบบเนี้ยตืดไปประจบกับตรงไฟกับฝั่งขนุน มันก็จะแบบว่าข้างบนมันก็จะเป็นแหลมๆโป่งๆห้องโล่งๆหน่อย ถ้าปกติ มันก็จะแบบขนานจากนี่ไปนู่นเลยแล้วก็จบใช่ไหม ห้องก็จะดูแคบๆนิดนึง ถ้าทำแบบที่โบ๊ทคิดโบ๊ทว่ามันจะดีฟานะ แต่ถ้าทำแบบที่โบ๊ทคิดอ่ะมันจะต้องทำแบบนี้ก่อน เนี่ย ไม่งั้นมันจะไม่มีที่วางโครงเหล็ก มั้งนะ พอแล้วเหนื่อยวะ เนี่ยในนี้มีสัตว์ประหลาดด้วยเชื่อไหม ตูด ตุนตุนตุน เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะเพราะฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำ เนี่ยข้างล่าง1 เซนอย่างที่ไอดูในคลิปมันก็จะเป็นประมาณแบบเนี้ย เนี่ย เพราะมันจะมีข้างล่าง1 เซนเว้ย แล้วตรง1 เซนตรงเนี้ย มันจะเสมอกับขอบนู้นพอดีเป๊ะเลย เวลาใส่ฝ้ามันก็จะไม่แบบไม่เกยกันอะ พอแล้วเนาะ เห็น ไม่ไหวแล้วจ้า